เที่ยวไต้หวัน Day 3 วันนี้เราไปเที่ยวที่ตึก 101 กันค่ะ เริ่มตั้งแต่ตอนเช้าเรารับประทานอาหารที่โรงแรมมิดทาวน์ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จเรามากันที่ศูนย์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ taiwan
National Taiwan Science Education Center.
มาที่นี่เดินไปเดินมาเรามาเจอตู้นี้ค่ะ ตู้เป็นตู้มะพร้าวนะคะ เป็นเจาะแบบนี้เลยค่ะมะพร้าวนอกจากตู้มะพร้าวแล้วฝนมาเจอตู้นี้ค่ะ ตู้นี้เป็นตู้กดน้ำส้มนะคะ เป็นน้ำส้มสดเลย สดแบบไม่ผสมอะไรเลยนะคะ กดออกมานี่เย็นชื่นใจเลยค่ะ นี่คือขั้นตอนของเขานะคะ เขาผ่าแล้วก็บีบลงมาเลย น้ำส้มนี้คือไม่ผสมน้ำตาล ไม่ผสมอะไรทั้งสิ้นเลย อันนี้คือน้ำส้มสดๆจากผลเลยนะคะ นี่ออกมาแล้ว เย็นชื่นใจค่ะ จากศูนย์วิทยาศาสตร์เราก็แวะกินข้าวจากนั้นเดินทางต่อไปที่ตึก 101 นะคะ ตึกไทเป 101 นะคะ มีที่ให้ถ่ายรูปสวยๆ มากมายเลยค่ะ ใครสายช้อปปิ้งนะคะ ที่นี่ก็มีแบรนด์เนมให้เลือกหลากหลายเลย ตึกนี้สามารถเข้าฟรีตั้งแต่ชั้น 1 ถึงชั้น 5 นะคะ แต่ว่าถ้าเราจะไปที่สูงที่ชมวิวนะคะ อันนี้เราจ่ายกันไป 600 NT ค่ะ เพื่อจะไปชมชั้น 88 89 แล้วก็ 91 นี่คือวิวจากชั้น 89 ค่ะ ของตึก 101 ใครชอบวิดีโอประมาณนี้ฝากกดคอมเมนต์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ